สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ห้องภูมิปัญญาภาษาชาวบ้านกับผมจิรัฎฐ์ รัตนวงศ์ครับ และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับวิธีการทำผ้าหม้อห้อม โดยพิธีกรภาคสนามของเราจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการห้องภูมิปัญญาภาษาชาวบ้าน
ค่ะดิฉันชื่อนางสาวนฤมล ชัยวงศ์ค่ะ ชื่อหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชโรบล เขื่อนคำชื่อชมพู่ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณชมพู่คะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายวิธีการทำเสื้อหม้อห้อมกันนะคะณที่ร้านผ้าธรรมชาติค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ คุณชมพู่คะ ตอนนี้เราถึงที่ไหนกันแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงย้อมผ้าของ ร้านผ้าธรรมชาตินะคะ ค่ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป้าวันวิสานะคะ
สวัสดีค่ะ
หรือป้าล่อนะคะ ค่ะสำหรับผ้าหม้อห้อมนะคะ มีขั้นตอนทำยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนการทำนะคะ คือที่นี่จะใช้เป็นวัตถุดิบจากท้องถิ่นคือพืชที่ได้จากธรรมชาติทั้งหมด ห้อม ก็ปลูก สมัยก่อนมันออกแถวบ้านนะคะแต่ตอนนี้ภาวะโลกร้อนก็เลย ปลูกยากหน่อยก็ขึ้นไปปลูกที่เขาที่ตาน้ำนะคะ ส่วนมากห้อมเราจะปลูกได้ที่แถบ นาคูหาหรือในบ้านนาตอง
เราปลูกห้องนานเท่าไหร่คะ
อายุการปลูกก็คือประมาณ4 เดือนขึ้นไป อันนี้คือต้นห้อมค่ะ ต้นห้อมเราจะใช้ส่วนใบนะคะมาทำสีย้อมค่ะสีย้อมก็คือเก็บช่วงใบมาแช่ ไว้ประมาณ1 วันแล้วก็มาตีมา ทำเป็นโคลน ตีแบบเอาไปแช่แล้วก็ใช้ปูนขาวดึงสีออกจากสีที่ว่า เราจะทำเป็นโคลนเพื่อจะมาย้อมผ้า เพื่อจะมาก่อหม้อก่อหม้อก็คือส่วนผสมในหม้อก็คือมีน้ำด่างจากขี้เถ้าแล้วกรดจากมะขามค่ะ
อ๋อค่ะ
ดูวิธีการย้อม
คุณลุงสวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณลุงกำลังทำอะไรอยู่คะ
ลุงกำลังย้อมผ้าอยู่ การย้อมนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้องการสีเข้มเราจะย้อมหลายๆครั้งนะคะ
ประมาณ
ประมาณ ถ้าย้อมสีอ่อนก็ประมาณ3 ครั้งใช่ไหมคะ3 ครั้งแล้วก็ถ้าเข้มสุดเป็นจนดำก็ประมาณ10 ถึง 15 ครั้งนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ หลังจากย้อมตรงนี้แล้วทำไงต่อคะ
ย้อมตัวนี้ก็ เอาไปซักทำความสะอาดได้เลย ก็จะได้สีที่เราต้องการ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าวันวิสาเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสกลุ่มของพวกเราได้มาถ่ายทำวิธีทำเสื้อผ้าหม้อห้อมนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สรุปได้ว่ากว่าจะมาเป็นผ้าหม้อห้อมให้เราได้ใส่จนถึงทุกวันนี้ ก็ต้องผ่านหลากหลายวิธีการ ดังที่พิธีกรภาคสนามของเราได้นำเสนอมานะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวไอเรนอินประสิทธิ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ